อะไรยัง แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนฝันนะครับผมฝันนะผมฝันเห็นแม่นะครับแม่แม่ของผมเองนะครับฝันฝันว่าท่านนะ ยืนอยู่หน้าบ้านนะครับยืนอยู่หน้าบ้านแล้วท่านจับไก่นะครับจับไก่มาโยนนะครับโยนให้ผมนะครับโยนลงหน้าบ้านเลยนะครับไก่ตัวหนึ่งนะครับโยนลงหน้าบ้านหน้าบ้านของผมนะครับบ้านเลขที่แปดหมู่สองนะครับปกติถ้าผมซื้อนะครับ ที่ผมเคยซื้อประจำนะครับ แปดบ้านเลขที่แปดอย่างเดียวหมู่สองเคยที่เคยซื้อมันมันไม่ออกนะครับแปดสองสองแปดนี่มันไม่ออกมันมันจะออกเป็น มันจะออกหนีแปดสองนะครับเป็นไม่ออกแปดสองไม่ ไม่ออกแปดสองแต่ว่ามันมันจะออกแปด สามกับแปดหนึ่งนะครับสังเกตเกือบทุกรอบเลยนะครับฝันเห็นแม่นะครับฝันเห็นแม่ก็มันเลขสูงนะครับแม่ก็อาจจะตีเป็น เป็นเลขเก้าก็ได้ไก่ไก่นี่ก็ตีเป็นเลขเก้านะครับ นะครับบ้านผมบ้านบ้านเลขที่แปดนะครับบ้านเลขที่แปด บ้านเลขที่แปดหมู่สอง บ้านเลขที่แปดหมู่สอง หมู่สอง นะครับแต่ผมซื้อที่ผมซื้อนะครับผมเคยซื้อว่าบางบางครั้งบอกว่ามันมันจะออก แปดสองแต่ว่ามันมันไม่เคยออกผมเคยซื้อนะครับสองแปดแปดสองนี่มันไม่ยอมออกเลยถ้าฝันอย่างนี้นะครับแต่ถ้าสังเกตดูหลายครั้งต่อหลายงวดนะครับมันมันจะมาออกนะครับ ออกเป็นออกหนี แปดสองมันไม่ออกมันมาออกสองแปดไอ้สามแปดนะครับที่มันชอบออกนะครับมันจะออก สามแปด สามแปดหรือว่าแปดสามนะครับแล้วก็ แปดหนึ่งนะครับที่มันออกประจำนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยนะครับที่มันออกนะครับ อันนี้อันนี้ก็คือความฝันของผมเองนะครับความฝันเมื่อคืนฝัน ฝันเห็นแม่นะครับว่ามาโยนไก่ ไก่แล้วก็ตีเป็นเก้านะครับ
แล้วแล้วแม่อายุเท่าไหร่
อันนี้ไม่ทราบนะแม่ต้องต้องไปถามแม่ว่าอายุเท่าไหร่
นั่นไง
แต่ฝันเห็นแม่ส่วนมากถ้าเพราะแกโยนไก่เลยลงมาหน้าประตูบ้านเลยนะครับบ้านเลขที่แปด หมู่สองแต่เคยซื้อทุกครั้งอ่ะมันไม่ออกหรือมันจะออกงวดนี้ผมก็ไม่รู้นะไอ้แปดสองสองแปดเพราะส่วนตัวผมเองผมก็ตามมานานแล้วเลขตัวนี้นะครับ นะครับแปดสองสองแปดมันไม่ออกแต่ซื้อซื้อหลายครั้งเลยแหละเพราะว่าถ้าแม่แม่แกเคยเล่าให้ฟังถ้าว่ากับน้องสาวเคยเล่าให้ฟังนะครับถ้าฝันเห็นบ้านตัวเองบ้านเลขที่ตัวเองนะมันจะไม่ออกนะครับเพราะมันเป็นเลขแปดตัวเดียวกับเลขสองหมู่สองมันจะออกตัวนี้ไม่สามแปดแปดสามก็หนึ่งแปดสองตัวเนี้ยมันมันออกแน่นะครับถ้าฝันลักษณะนะอันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังความฝันนะครับ
อืม มันขึ้นลงเนาะมันต้องขึ้นลงด้วย
มันขึ้นลงแต่ว่าเคยซื้อตรงๆอ่ะเคยซื้อตรงๆมันไม่ยอมออกเลยมันไม่ยอมออก หรืองวดนี้มันจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่า นะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับหรือมันจะเป็นหนึ่งแปด
ยังไง
ก็คือบ้านบ้านมันเลขที่แปดอย่างเดียวนะครับหรือมันจะเป็นแปดศูนย์หรือเปล่านะครับจะจะเป็นแปดศูนย์ก็ได้มันมีอยู่สามตัวแค่นี้แหละที่มันจะออก แปดศูนย์
เก้าแปดเก้าศูนย์ก็เป็นได้นะ
อืม แต่ว่าเก้าไก่ไก่นี้มันแทนเก้าอยู่แล้ว
อ่า
ไก่นี้มันแทนเก้าแต่มันจะเก้าอะไรแค่นั้นแหละ
ครับเอาไปจับเอาเองแล้วกันเนาะ
เอาครับอันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังนะครับเล่าสู่กันฟังความฝันฝันเมื่อคืนเลยนะครับฝันเมื่อคืน ฝันว่าแม่ก็โยนโยนไก่ลงหน้าบ้านเลยก็บอกเอาไปต้มเลยบอกนี่ไก่ก็บอก ฝันว่าผมไม่เคยฝันแบบนี้แต่ถ้าฝันฝันเกี่ยวกับบ้านตัวเองนี่มันทุกครั้ง สองแปดมันไม่ออกมันจะออกไม่หนึ่งแปดก็แปดศูนย์หรือสามแปดแปดสามอยู่นี่แหละหรือไม่งั้นมันก็ออกตรงๆไปเลยสองแปด ตัวนี้แหละตัวนี้นะครับ อันนี้คือเล่าสู่กันฟังหรือหรือท่านใดก็
นะครับ
อาจจะตีเป็นไก่เนาะจับไก่โยนลงหน้าบ้านไก่มันอาจจะเป็นเก้าก็ได้แต่มันจะเป็นเก้าอะไรมันจะเป็นเก้าแปด หรือเก้าสอง
ไก่หนึ่งตัว
ไก่หนึ่งตัวน่ะ อันนี้ไม่รู้จะตีเป็นตัวไหนนะครับแต่ว่าก็คือว่า
อ่า นะครับยังไงแฟนๆช่องก็เอาไปเอาไปจับวางเอาเองนะครับว่าชอบตัวไหนรักตัวไหน
แต่สังเกตหลายครั้งนะสังเกต สังเกตดูหลายครั้งแล้ว ผมก็จะตามงวดนี้ผมผมน่าจะตามตัวนี้อยู่เพราะตัวนี้ผมตามมานานแล้วแต่ฝันแต่แต่ถ้าฝันอย่างเงี้ยนะมันมันไม่ออกสองแปดมันมันจะออกแปดสามสามแปดแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดหรือแปดศูนย์มีอยู่แค่นี้แหละออกถ้าฝันเกี่ยวกับบ้านบ้านของตัวเองนะครับก็คือมันเพราะว่าสังเกตหลายครั้งถ้าฝันเห็นปุ๊บมันไม่ยอมออกเลยสองแปดตามดูหลายครั้งแล้วก็ลองลองดูงวดนี้ลองดูงวดนี้ผมก็น่าจะจะลองดูงวดนี้ครับก็ลองดูครับ นี่
โอเคนะครับยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
นะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้กันทุกคนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ